อันนี้ไม่ได้ตัดใบก็จะเริ่มเห็นเป็นแบบนี้ แตกต่างไหมใบเลี้ยงมันเยอะนะใบเลี้ยงเยอะ แต่สำหรับคนที่จะเอาฟางก็มันก็ไม่มีปัญหาว่า แตกต่างไหมล่ะ ดูเห็นไหม ใบเลี้ยงมันน้อยลงทำให้เป็นไง นั่นละรวงข้าวครับล้วนๆเลยครับ เดินลงไปนานะครับอ้าวมีเกี่ยวแล้วเรียบร้อยนะครับ <laughs> ท่านผู้ใหญ่สุวรรณจัดเรียบร้อย สงสัยท่านจะทดสอบรถเกี่ยวนะครับ เนี่ย เนี่ยไอ้ข้าวประเภทนี้โคตรเยอะเลยนะครับ กำจัดมันทิ้งซะนะครับทุกท่านนะครับ อย่าปล่อยมันไว้นะครับไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ ทำให้ข้าวไม่มีราคานะครับ นี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับครูวุฒิจัดให้ฟรีสไตล์ครับนะช่องนี้พามาดู เกษตรนะครับ ปีนี้ลงมือทำเองนะครับนะนะแต่ก็ จะปลอดสารพิษแล้วก็มาดูข้าวนะครับ ในวันนี้ว่าตอนเนี้ยก็ปลอดอยู่ไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก เพราะว่าเราใช้ปุ๋ยเคมีอยู่ เรายังใช้อะไรซูเปอร์อะมิโนโปรตีนอยู่เนี่ยไอเนี้ยฉีดเข้าไป นะครับ แต่ยังดีที่เราทำเองเรารู้เราไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับวันนี้ เนี่ยนะครับนาของข้าพเจ้าเองนะครับนะกับทำกับคุณแม่นะครับ เนี่ยก็ฉีดฮอร์โมน โปรตีนอะมิโนไปนะครับ นี่ข้าวก็กำลังถอดรวงนะครับอ่ากำลังเข้าสู่ ต้นฤดูหนาวอย่างเป็นทางการนะครับ ลมเย็นๆลมวีวีนะครับ <laughs> แม่ ข้าวก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้อยู่ ตรงที่เขา รถแมคโครเอาหน้าดินออกไปนะครับ เป็นในปีแรกมันก็เลยทำให้ไอ้ปีที่สองปีแรกปีที่แล้วน้ำท่วม มันก็อาจจะยังไม่สวยมากนัก เพราะว่าถ้าไม่เอาออกเนี่ยน้ำมันไม่ค่อยขัง ไม่ค่อยขังนะครับทำให้ไม่ได้ข้าว แต่ปีนี้ดูแล้วว่าน้ำขังก็ทำให้เหมือนจะมีเม็ดข้าวเยอะกว่า หลายๆปีนะครับ แต่ปีที่แล้วน้ำท่วมก็อย่าไปคิดมันเลยนะครับ คิดว่าเป็นสภาวะอากาศทางธรรมชาตินะครับ นี่ เอ่ออันนี้ถ่ายทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปชมให้ชมเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ ทางทางโน้นนะครับ ทางนี้ทางนี้เราไม่ได้ตัดใบแต่ทางฝั่งโน้น ในทุ่งในทุ่งใหญ่ ตัดตัดใบไปประมาณเกือบครึ่งแล้วก็ข้างล่างอีกนะครับ เดี๋ยวพาจะพาไปดูว่าเป็นยังไง ช่วงนี้ก็ เป็น ช่วงใกล้จะเก็บเกี่ยวนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเปิดหัวคลิปมานั้นติดกับนาผู้ใหญ่บ้านก็ท่านก็จัดการไปแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ นะเพราะว่า ท่านน่าจะลองลองรถเกี่ยวใหม่นะครับ <laughs> เพราะว่าใกล้ฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับนะ ถ้าคลิปนี้ออกอากาศก็คงจะเก็บเกี่ยวไปแล้วแหละนะครับ เพราะว่าเราก็ถ่ายไว้นะครับ ถ่ายไว้ก็รออากาศว่าไปนะครับ นี่ครับ ในรวงข้าวที่เห็นอยู่นี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ โอ้โห นี่ครับ เป็นผลของ การฉีดอาหารทางใบนะครับท่านจะ ทำตามไหมก็อันนี้ก็แล้วแต่ นะครับอันนี้ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่ได้เรื่องด้วยซ้ำไปแต่พอเราฉีดพ่นเข้าไปเราก็เห็นเลยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวลุยป่าไปนู่นดีกว่าไปดูฝั่งนู้นดีกว่านี่ทุ่งดีกว่าไป ไปเดี๋ยวพาลุยไปเพราะว่า อ่ามันมีต้นไม้เยอะนะครับใน อ่าในในอะไรนะครับในในคูนาเฮ้ยเอา <laughs> อ่ะ นี่ครับกำลังเหลืองแต่มันก็เหลืองไม่เท่ากันนะครับก็ยังมีเหลืองเหลืองเหลืองที่ไม่เท่ากันอยู่ เพราะว่ามันก็ยังเขาเรียกว่าถ้าภาษาบ้านๆก็แก่ไม่ทันกันนะนะ นี่เลยเราชมบรรยากาศนะครับ ทุ่งนา ข้าวตรงนี้ ก็ถ่ายคลิปไปด้วยแล้วนะครับว่าเรามีการฉีดพ่นนะครับ หลายท่านคงจะรู้เดี๋ยววันนี้จะพาไปดู ข้าวนกเขาด้วยนะครับ อ่ามาถึงทุ่งแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่ประสบความสำเร็จมากนักเพราะว่าล้มแล้วนะครับ เพราะว่าทำไมถึงล้มก็เพราะว่ามันอยู่ใต้ต้นไม้นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูต้นไม้นี่อยู่ใต้ต้นไม้ ทำให้การ ต้นเขาไม่ได้รับแสงแดดเต็มที่นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ไป เนี่ยสังเกตได้ว่าเห็นไหมครับข้าวมันจะรีบๆแล้วก็อีกอย่างมันแถวๆนี้มันหนาด้วยมันหนาเยอะเกินไปถ้าได้ตัดออกจะดีมากต้นที่ไม่อ่อนต้นที่อ่อนแอมันก็จะตายไปใช่ไหมต้นที่แข็งแรงมันก็จะคงอยู่มันก็จะทำให้ ข้าวนั้นไม่รีบไม่อะไรนะครับทั้งนั้นแล้วเนี่ยการตัดใบก็จะช่วยในลักษณะนั้นมากกว่านะครับ เห็นไหมข้าวที่ตัดใบส่วนใหญ่มันจะรวงใหญ่รวงหนักเพราะว่า มันไม่มีอะไรมาแย่งมันแล้วไงไม่มีแย่งอาหารมันก็ทำให้มันข้าวมัน ดูดีนะครับ โน่นเห็นไหมนนทาจะพาไปดูข้าวนกเขาด้วยข้าวนกเขาขาวๆเหมือนเป็นดอกอะไรไม่รู้ขาวๆอยู่ บางท่านอาจจะสงสัยว่าเป็นหญ้าหรือหรือไม่นะครับแต่หลายๆปีที่ผ่านมาแม่ผมเป็นคนเอาออกทุกปีนะครับ ทำให้ข้าวนาของผมเนี่ยขายได้ไม่ต่ำกว่าราคาสิบแปดบาทถึงยี่สิบบาทนะครับปีอย่างปีก่อนโน้นก็ได้สิบเก้าอย่างปีที่แล้วก็ได้อยู่สิบเจ็ด สิบแปดได้สิบแปดบาทเพราะว่า ขายไม่ขายขายไม่ได้เยอะเพราะว่ามันน้ำท่วมไปส่วนใหญ่ เหลือนิดเดียวก็พอได้ขายพอได้เอาไปใช้ดอกธกสนะครับ เป็นหนี้กับธกสก็อย่างนี้แหละนะครับ อ่านี่นะครับ นี่เป็นแบบนี้กันก็จะเดินถ่ายไปด้วยนะครับก็ เป็นงานที่หยาบๆนะครับ <laughs> อ่าส่วนอันนี้เป็นของป้านะครับนี่เป็นของป้า ของป้าก็ล้มเหมือนกันนะครับของป้านี่ไม่ได้ฉีดอะมิโนฮอร์โมนอะไรนะครับ นะแต่ของผมนี่ฉีดนะครับนี่อันนี้ไม่ได้ตัดใบนะมันเลยสูงนะครับ อ่าในในนาที่เดินก็ยังมีมีน้ำอยู่ ดูสิ ทางเดินแบบต้องระเบิดต้องเดินระมัดระวังเลยทีเดียวนะครับ ไปเนี่ยดูฝั่งของผมดีกว่า ของของป้าก็สวยเหมือนกันแหละแต่ว่าหมายถึงว่าอยากให้ดูฝั่งนี้ไปด้วย ทำไมถึงบอกว่าหญ้านกเขานะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนี่ข้าวนกเขามาเห็นใกล้ๆเลยเนี่ยต้องถอนออกนะครับนี่ มันเป็นข้าวที่ไม่มีประโยชน์เลยนะครับกินก็ไม่ได้ ถึงจะกินได้ก็เถอะนะครับโรงสีเขาไม่เอา ข้าวเนี่ยจะเป็นเม็ดเล็กๆดำๆนะครับประมาณนี้เห็นไหม เนี่ยข้าวชนิดนี้แหละที่เป็นตัวการใหญ่นะครับ อ่าเนี่ยเราก็จะดึงออกนี่ดึงออกทิ้งไปเลยนะครับดึงถอนทิ้งไปเลย วันแม่ผมขึ้นมาเยอะเลยเมื่อวานเมื่อมันค่ำไงเนี่ยอันหนึ่งเห็นไหม ใครเก็บไว้นะครับหลายๆนาเนี่ย ไม่เข้าใจยังไม่เอาออก คิดว่าปีหน้าเดี๋ยวหาข้าวพันธุ์ใหม่มาลง อ่าข้าวเนี่ยเห็นไหมแม่ผมเอาออกเยอะเลย บางคนบอกว่าหาข้าวพันธุ์ใหม่มาลงแล้วมันจะดีขึ้นนะครับ อยากจะบอกว่าเกิดเกิดมากกว่าเดิมนะครับถ้าท่านไม่เอาออกนะครับ อ่าผมกับคุณแม่ก็ พยายามเอาออกนะครับอยู่เรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะแม่เขาจะเอาออกเพราะว่าผมก็อย่างว่าแหละว่างว่างไม่ว่างบ้างก็ ก็ตามสถานภาพของคนมีงาน มีการประจำทำนะครับ นี่แหละครับผม ก็เป็นทุ่งนากำลัง ออกข้าวออกรวงนะครับแต่ยังไม่ถึงที่ที่เราตัดนะครับถึงที่เราตัด จะพาเดินไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้แม่เขามาลุย รอยแม่เขาลุยไปเมื่อเมื่อวันไหนไม่รู้ เห็นไหมลุยไปเป็นทางไปเลย เพื่อไปเอาข้าวเหล่านี้ออกนะครับ ปีนี้ก็จะมีแค่แถวๆนี้แหละนี่ นี่เห็นไหมขาวๆนี่ ในกล้องเห็นหรือไม่รู้ ในกล้องเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ นี่ขาวๆนี่อยู่นี่แหละ นี่เห็นไหมนี่เป็นดอกขาวๆเนี่ยเหมือนดอกหญ้าเนี่ยครับ จริงๆแล้วถ้ามองไกลๆมันก็ขาวๆเหมือนสวยงามนะครับแต่มาดูใกล้ๆแล้วเป็นเม็ดข้าวที่ถ่ายให้ดู เมื่อกี้เนี่ยนะครับ ต้องเอาออกให้หมดเอาออกทุกปีนะครับแม่ผมออกทุกปี ถ้ามีเวลาแล้วก็มาเอาออกทุกปีนะครับเอาออกแล้วมันได้อะไรครับได้ราคาครับไม่ไม่มีข้าวปนไป ถ้าข้าวปนไปเขาก็จะมองว่า ข้าวเราไม่มีประสิทธิภาพนะครับเพราะว่ามีข้าวปนไปพอเขาซื้อไปเขาจะไปทำอะไรครับเขาซื้อไปเจ็ดบาทบางบางโรงสีไม่ซื้อเลยแล้วกลับมา มาคัดสีกินเองนะครับแล้วก็เขาซื้อไปเขาก็บอกว่าเขาไปทำอาหารสัตว์นะครับแล้วมันก็ อาจจะขายไม่ได้ด้วยไปให้ไก่ให้ไก่อะไรเงี้ยนะครับโอ้ลำบากนะครับชาวนาเรา อันนี้ไม่พอเลยจะต้องแบบ ต้องต้องมาต่อสู้กับวัชพืชที่ไม่พึงประสงค์อีกนะครับ หลายๆคนเดี๋ยวจะมองว่าทำไงล่ะมันถึงจะออกนะครับ มันก็พูดยากนะครับว่ามันจะออกได้ยังไงนะครับมันถ้าใครมีวิธีการกับข้าวเหล่านี้บอกด้วยนะครับแต่วิธีการของเราคือกำจัดดึงถอนมันออกในทุกๆปีถอนออกให้ได้มากที่สุดนะครับนะ อ่ะเดินไปเรื่อยๆครับเดินค่อนข้างลำบากนะนี่ เพราะข้าวมันสูงก็แต่ก็อยากอยากมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดู ข้าวหอมมะลิเนี่ยใหญ่นะครับเรียกข้าวหอมมะลิใหญ่ อะไรก็ไม่ทราบแหละแต่ว่าแถวบ้านผมเขาเรียกอย่างนั้นก็แล้ว ก็แล้วแต่บางบางประเภทจะเรียกเป็นยี่ห้อโน่นนี่นั่นเป็นหมายเลขอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยจำหมายเลขกันเท่าไหร่ เป็นพันธุ์พื้นของเราเองนี่แหละนะครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่นี้ก็ เริ่มจะเป็น เอ๊ยยังไม่ถึงตรงที่ตัดใบนะเดี๋ยว อีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง จะถึงตรงที่ตัดเราตัดใบนะครับ นี่ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงแล้ว นี่เห็นแล้วครับตรงที่ตัดใบ มันก็จะ แบ่งได้ชัดเจนเลยนะครับนี่ตรงนี้นะครับ นี่นี่ตรงนี้แบ่งแบ่งชัดเจนเลยเป็นรอยจะเป็นรอยไป นะครับดูออกเลยว่าตัดใบตรงไหนอันนี้จะไม่ได้ตัดใบนะครับก็จะเป็นสูงสูงหน่อย อันนี้ตัดใบมาแล้วนะครับนี่ตัดใบก็จะ ข้าวไม่สูงมากนะครับมีเม็ดที่สมบูรณ์ค่อนข้างเยอะ นะครับเห็นไหมครับก็จะเป็นรวงอย่างนี้นะครับ นี่เดี๋ยวจะเป็นที่ตัดใบไปหมดเลยนะครับทีนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูของลุงด้วยที่ผมตัดใบให้แล้วน้ำมาพอดี จากเป็นโรคกลายไม่เป็นโรคไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาดูด้วย ในคลิปนี้แหละใครที่ติดตามยาวๆก็ดูกันไป เดี๋ยวจะพาเดินไปเรื่อยๆแล้วก็ ถ่ายไปเรื่อยๆนี่แหละแล้วก็อาจจะมีหยุดบ้างนะครับเพื่อให้ดูข้าว นะครับเพราะว่าเดินไปบ่อยมันก็จะทำให้ผู้ชมตาลายได้นะครับนี่ครับ ข้าวของเราในปีนี้นะครับ ถือว่าเป็นปีนี้เป็นข้าวทุกคนสวยงามหมดนะครับแต่ไม่รู้ดูรอดูราคาข้าวว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เนี่ยแต่ตอนมีข้าวขายเขาจะให้น้อยๆ แต่พอหมดฤดูกาลขายข้าวเขาจะขึ้นราคานะครับ กลไกตลาดก็ค่อนข้างแปลกดี <laughs> นี่นะครับก็เป็นข้าวแถวนี้จะเตี้ยต้นเตี้ยเพราะว่าตัดใบก็ดูดีนะครับเห็นไหมสม่ำเสมอกันหมดเลยนะครับเห็นไหมครับ มันจะสม่ำเสมอกันหมดเลยนะครับในในข้าวที่ที่ ที่เห็นอยู่นี้นะครับเพราะว่ามันจะไม่มีสูงไม่มีต่ำมากไม่แตกต่างกันมากเห็นไหมมันจะเท่ากันไปหมดเลยเนี่ยดู เห็นไหมเท่ากันไปหมดเลย อันนี้รวงก็ก็ดีด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าสูงแล้วแบบล้มไม่ใช่นะครับนี่เห็นไหม ดูดิดูรวงข้าวดูดีด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ดีนะครับดีเลย นี่ ดูใกล้กันไปนะครับ อันนี้คือข้าวตัดใบนะครับ ข้าวตัดใบ นี่ เห็นไหม มันก็จะมีที่ลีบบ้างก็จะเห็นชัดเจนนะครับ ว่ามันเป็นสีขาว นะแต่คุณแม่ว่ามัน มันเป็นลักษณะของข้าวอะไรก็ไม่รู้นี่นะครับ แต่ถ้าผมมองก็คือผมมองว่ามันไม่สมบูรณ์ นะครับบ้านอาจจะเป็นข้าวหางดอกบ่นะครับ นั่นแหละคนที่ไม่รู้จะข้าวนกเขาก็ไปเอาออกซะนะครับถ้าใครทำนา เหมือนพวกเราก็เอาออกถ้าไม่เอาออกได้จะเป็นเหมือนนาหนึ่งที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ ขาวทั้งนาเลยไม่เคยเอาออกสักที ก็เป็นไงปีนี้แกคงไม่ได้ขายแหละเพราะว่าไปขายยังไงเขาก็ปฏิเสธอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีสิ่งเจือปนแบบนั้นไปเยอะดังนั้นมันไม่ใช่ข้าว มันเป็นข้าวเรียกว่าบ้านผมเรียกว่าข้าวนกเขาเฉพาะคุณแม่ผมนะแต่คนอื่นเขาไม่รู้แต่ผมไปถามอย่างอำเภออื่นเขาก็จะเรียกข้าวอะไรไม่รู้ข้าวอะไรดอกๆอะไรก็ไม่เข้าไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ใน Google น่าจะมีคำตอบนะแต่เราไม่เอาภาษา Google หรอก เอาภาษาเรานี่แหละเขาจะบอกเลยกล่าวเลยว่า ควรกำจัดมันซะนะครับ อย่าเอาไว้ให้เป็นเสี้ยนหนามในให้ให้ข้าวเราปนเปื้อน กับสิ่งที่ไม่ไม่พึงประสงค์นะครับ พาเดินชมไปเลยนะครับเนี่ย เนี่ยการเดินก็ต้อง มีหญ้ากันหน้าไปด้วยเพราะว่าใยแมงมุมเยอะมากมาช่วงเช้าเนี่ยเสื้อผ้าผมเต็มไปด้วยใยแมงมุมไปหมดแล้วตอนนี้ อ่าแต่ก็ไม่เป็นไร อันนี้ตรงเนี้ยแบบ ตรงเนี้ยข้าวมันหนามาก ผมตัดออก ทำให้มันได้เม็ดข้าวขึ้นมาแต่ถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยรับรองมันไม่ได้ขนาดนี้หรอก เดี๋ยวเดินมาดูนี่ก่อนค่อยดูค่อยดูของลุงลุงของลุงอยู่ด้านหลัง เนี่ยก็จะตัดออกหมดแหละนะครับเนี่ยตรงเนี้ยก็ทำให้มี มีรวงข้าวโผล่ขึ้นมาบ้างแล้วก็ฉีดพ่นซูเปอร์อะมิโนอาหารทางใบไปใส่ปุ๋ยครั้งเดียวแล้วก็ แล้วก็พ่นหัวปุ๋ยเขาเรียกว่าอะไรซูเปอร์อะมิโนโปรตีนนะครับเนี่ย มันในนี้มันก็จะรวงไม่ค่อยสวยไม่ใหญ่ไม่ไม่อันนี้แบบนี้ไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่า ข้าวมันมันมีมันหนาเกินไปนะครับเนี่ยมาดูตรงนี้ มันหนาเกินไปแต่ว่าเราก็พยายามตัดออกแล้วแต่ว่ามันก็ มันก็ ขึ้นมาบางกว่าเดิมนิดนึงแต่ว่า แต่ว่ามันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ก็ดีกว่าไม่ไม่ได้นะครับเนาะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้าง อันนี้นี่นะครับ <laughs> ดูกัน อันนี้ก็จะบอกว่าเป็นที่ตัดตัดตัดตอนแรกเลยตัดตัดก่อนก่อนใคร ตัดก่อนอันอื่นตัดก่อนอันที่ถ่ายมาเมื่อกี้นะครับเพราะว่า เป็นแปลงสาธิตนะครับเห็นไหมครับข้าวก็จะไม่ ไม่สูงมากอะไรนะครับเห็นไหมรวง ครับ ตอนแรก ทุ่งนี้เนี่ยตัดไปถอดใจไปนะครับทำไมถึงถอดใจเพราะว่าหญ้ามันเยอะนะครับหญ้ามันเยอะมากแล้วก็ ที่เห็นอยู่เนี้ยฝั่งเนี้ย ไปทางนี้เนี่ยดีหมดนะครับแต่มาเสียตรงเนี้ยตอนเนี้ย เนี่ยมาเสียตรงนี้ตอนนี้ เนี่ยตอนนี้มาเสียตรงฝั่งนี้นิดนึงเพราะว่า เห็นไหมมองไปก็จะเห็นหญ้าดำๆต้นหญ้าเยอะมากเดี๋ยวพาเดินไปอยู่ใกล้ๆแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวพาเดินไปดูใกล้ๆแต่แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาดูตรงนี้ก่อน ที่ผมตัดให้ลุงนะครับ อันนี้ชานทุ่งตัดไปนิดเดียวพอดีน้ำมันตัดตัดหญ้าหมด น้ำมันลิตรหนึ่งก็ตัดได้เยอะอยู่นะ ตัดได้หลายไร่อยู่เหมือนกัน ครับ อ่าทีนี้ น่าเนี่ยแปลงผมกับลุงก็ติดกันนะครับฝั่งนี้จะจะสวยเป็นพิเศษนี่ สวยเป็นพิเศษเพราะว่าผมเนี่ยของผมนะอ่าสวยเป็นพิเศษเพราะว่า เป็นการตัดตัดออกนะครับเห็นไหมพวกมาเออก็เห็นว่ามันสวยดีนะอันนี้ของลุงนะครับที่เป็นโรค ที่ช่วยข้าวของแกให้ฟื้นคืนชีพในตรงนี้เนี่ยจุดที่เห็นอยู่นี้นี่ มันเป็นเพี้ยไฟตายเกือบหมดอะว่ามาตัดปุ๊บก็ขึ้นใหม่ก็ขึ้นทีนี้มันสวยเลยทีนี้เห็นไหมครับ เห็นเลยเห็นไหม ค่อยแพนกล้องให้ดูช้าๆนี่เห็นไหมครับ เอาทีนี้ดูใกล้ๆของลุง ของลุงก็แค่นี้ก็พอ ทีนี้มาดูของผมบ้างนี่คือไฮไลท์คือของเราเราอยากจะพูดในเรื่องของเรานะครับ อันนี้ของของเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมว่ามันเสียแค่แค่นิดเดียวแหละตรงนี้ นะครับเสียแค่ตรงไหนมาดู นี่เสียตรงนี้แหละเห็นไหม นี่บริเวณนี้ นะครับ มันจะมีหญ้าสีดำนะครับเป็นเม็ดๆอยู่ หญ้าของลุงที่ไม่มีหญ้าแล้วก็สวยก็ไม่สูงมากกำลังดี เพราะว่าของลุงมันเป็นลักษณะนี้นี่ไม่สูงมากเพราะว่าเราตัดตอนมันสูงออกแล้ว มันก็จะทำให้ข้าวไม่สูงมากแล้วก็มันก็จะไม่ล้มเห็นไหมครับแปลงของแกไม่มีล้มสักอัน แต่ทุกปีไม่ไม่เหลือนะครับแต่ปีนี้ยืนต้นดีสบายใจนะครับ ส่วนของผมก็จะเสียตรงนี้แหละนะครับนี่ ตรงนี้มันแก้ไม่ได้แล้วปีนี้ตัดใบออกเราไม่ได้มาซ่อมเสริมเลยนะทุกปี เอาเสียมเอาจอบมาถางหญ้าออกแล้วซ่อมเสริมไปก็ไม่ได้ข้าว แต่วิธีนี้ตัดใบเห็นไหมครับ เนี่ยไม่ได้ซ่อมเสริมเลยนะแต่ทำไมมันมีรวงข้าวขึ้นมาล่ะครับ โดยเฉพาะเนี่ยโดยเฉพาะตรงที่มีหญ้าเนี่ยทำไมต้องถือไม้เพราะว่ามีใยแมงมุมอยู่ เนี่ย ไม่ค่อยมีข้าวเลย ดูต้นข้าวก็บางๆเนี่ย พอเนี่ยพอวันนี้มาดูเห็นไหมครับ มันก็มีรวงอยู่นะไม่ใช่มันไม่มีเห็นไหมครับ ถึงแม้มันจะหญ้าเยอะแต่มันก็มีรวงข้าวขึ้นมาบ้าง ถึงแม้โรงสีไม่รับหรือยังไงก็ตามแต่ว่าเราก็ไปตากพอไปตากเสร็จก็ อ่าเดี๋ยวลมพัดพัดหน่อยมันก็เอาเม็ดเม็ดดำๆอย่างเงี้ยมันก็ออกมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายครับ ผมนี่ตากข้าวทุกปีแหละบางปีก็ถ่ายบางปีก็ไม่ได้ถ่าย แต่ปีนี้จะถ่ายไปเรื่อยๆแล้วพอเราได้โทรศัพท์มาใหม่ มันก็สะดวกต่อการทำงานมากขึ้นนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างเสียมาเรื่อยๆเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า มัน เนี่ยเนี่ยตรงนี้ยิ่งยิ่งหนักตรงนี้ ตรงนี้ คืออย่างที่บอกว่ามัน มันมีแต่หญ้าแล้วก็ไม่ไม่มีเวลามาซ่อมเสริมนะครับอีกอย่างหนึ่งก็ ทดลองด้วยว่าไม่ซ่อมดูซิ ว่าเราคิดว่าเราซ่อมเราเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าอะไรนะครับ ก็ไม่ได้ซ่อมไม่ได้มาดำซ่อมไม่ได้ดำเสริมอะไรก็ทำให้ อย่างน้อยๆไม่ได้มาดำมันก็ยังมีรวงให้เราเห็นอยู่เพราะว่าเราตัดออกแล้วต้นข้าวที่ตัดแม้แต่ต้นเดียวมันแตกกอพอมันแตกกอแล้วมันก็ กลายเป็นผลผลิตมีรวงข้าวให้เรานั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวปิดจ็อบด้วยของลุงดีกว่านี่ของลุง <laughs> โอ้ผมภูมิใจมากเลยกับฝีมือผมที่ตัดไปเนี่ยครับตัดข้าวแล้วเป็นไงล่ะอ่าข้าวแกสวยเลยนี่น้ำมันแค่ลิตรเดียวทำเอาได้นาแบบเยอะเลยนะครับน้ำมันลิตรเดียวได้ได้จนในชานทุ่งนั้นด้วยของแกชานทุ่งนั้นด้วย ของแกจะสวยงามเป็นพิเศษนะครับตรงนี้ผม ผมก็ดีใจกับแกด้วยเพราะว่าตัดออกแล้วโรคมันหายนะครับโรคหายนะครับ โรคมันหายไปนะครับ โรคอะไรที่มันกินแดงๆกินข้าวไปหายไปนี่ก็อีกหนึ่งอันหนึ่งของผมนะครับ นี่ ดูบรรยากาศทุ่งนาแล้วกันนะครับก็จะบ่นไปด้วยให้ฟังนะครับในเรื่องของ การทำนาไปด้วยแล้วกันนะครับนี่ เอาละโอเค เอาละนะครับแล้วก็จะเดินทางกลับขึ้นไประยะทางก็ไกลพอสมควรนะกว่าจะถึงโน่นถึงนี่ก็ ก็โอเคนะครับกับท่ามกลางข้าวนะครับของเราที่เราทำแล้วเรามีความสุขกับมันนะครับ ข้าวก็ปีนี้รู้สึกว่ายิ้มได้นะครับนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าทำแล้วมันเหนื่อยแล้วมันมาเห็นแบบนี้มันหายเหนื่อยนะครับเพราะว่ามันผลผลิตของมันที่เราเห็น อ่าอีกอย่างเรากินข้าวเหล่านี้เราไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าสำหรับผมเองกินข้าวตัวเองรู้สึกว่าเออเราปลูกเองแล้วเรารู้ว่าเราใส่อะไรลงไปอย่างน้อยๆก็ปลอดสารพิษ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แหละใช่ไหมดีกว่าได้หลายคนไปบอกว่าเฮ้ย ซื้อข้าวเขามากินก็ไม่รู้เขาใส่อะไรบ้างทุกวันนี้ข้าวสารเคมีเยอะแยะตัวนี้โดนบินว่อนน่ะนะฮะ โดนบินยาฆ่าหญ้าเต็ม steam นะครับอันนี้ไม่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าเลย ถ้าติดตามผมมาก็จะเห็นผมทำยังไงบ้างกับข้าวเหล่านี้ นะต้องเป็น เอฟ ซี ตัวยงผมตอนนั้นถึงจะรู้ว่าผมทำงานทำงานแต่แรกทำยังไงทำนาแต่เริ่มแรกแต่หลายๆปีมานะครับกับการถอนหญ้าจนวันนี้วิวัฒนาการไปในเรื่องของเอ่อเครื่องตัดหญ้านะครับตอนเดินกลับก็จะให้ดูข้าวทั้งสองฝั่งของลุงด้วยของผมด้วยตรงนี้ที่เห็นเนี่ยของลุงกับของผมตัดไปพร้อมกันนะครับ ฝั่งซ้ายของลุงก็ตัดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวตัดจนถึงตรงของลุงน่าจะถึงตรงนี้เนี่ยครับนี่มันมีรอยรอยตัดอยู่แต่ของผมก็นู่นแหละกลางกลางทุ่งหน่อยนู่นมองไปก็เห็นเลยมันเป็นชัดเจนแบ่งแบ่งชัดเจน อันเนี้ยตรงกลางๆที่ผมเคยถ่ายไป เนี่ยตรงกลางๆตรงนี้ไปเนี่ยมันจะเหมือนจะตายแหละไม่ตายแหละพอตัดออกต้นใหม่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ นะ อ่าปีนี้แม่คง ภูมิใจนะ <laughs> อ่าแล้วทีนี้ก็ อ่าปีหน้าก็คงจะต้องวางแผนกันอีกทีว่าเราจะตัดในช่วงไหนดีแต่ถ้ามันแล้งมากก็อาจจะชะลอไว้ก่อน แต่ถ้ามีน้ำสักหน่อยตัดออกให้มันพ้นน้ำขึ้นมาสัก สักเหมือนเดิมหรือเหมือนสักข้อหนึ่งก็ จะดีกว่า ถ้าตัดไม่มีน้ำก็ ก็ไม่มีไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าตัดไปต้นใหม่ขึ้นมา ต้นใหม่ขึ้นมามันก็เหมือนเดิมนะครับ ทำไมถึงบอกว่าเหมือนเดิมก็เพราะว่า มันไม่ได้ ลดปริมาณหญ้าลงมากเท่าไหร่ถึงมันจะลดลงอยู่ช่วยข้าวก่อนตอนแรกก็ใช่ พอหญ้ามันจะโตช้ากว่าข้าวแต่จริงๆมันก็ถ้ามีน้ำจะดีกว่า นะในส่วนตัวของผมที่คิดเห็นไหมอันนี้ไม่ได้ตัดใบก็จะเริ่มเห็นเป็นแบบนี้แตกต่างไหมใบเลี้ยงมันเยอะนะใบเลี้ยงเยอะแต่สำหรับคนที่จะเอาฟางก็มันก็ไม่มีปัญหาว่า แตกต่างไหมล่ะดูเห็นไหม ใบเลี้ยงมันน้อยลงทำให้เป็นไง นั่นละรวงข้าวครับล้วนๆเลยครับ อันนี้ก็ไม่แตกต่างกัน เห็นไหมรวงข้าวก็จะบางกว่าที่ซ้ำไป อันนี้อายุข้าวแก่หวานก่อนผมมันก็เลย จะแก่แล้วเห็นไหมนะเป็นเต็มเม็ดแล้วแต่ของเรายังเป็น น้ำนมข้าวอยู่เลยนะครับเพราะว่าเราหว่านหลังลุง นะครับหว่านหลังหลังแก่มาหน่อย นี่คือตัดใบหมดนะครับใบเลี้ยงก็จะน้อยลง แต่ถ้าไม่ตัดก็จะเห็นอย่างนี้นะครับใบเลี้ยงมันจะเยอะนะครับ เนี่ย เห็นไหมทางที่เดินมาค่อนข้างลำบากเลยทีเดียวขอเดี๋ยวแค่นี้แหละเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีในคลิปต่อๆไปแหละครับทำอะไรบ้างก็ดูให้หน่อยแล้วกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวเดินกลับนะครับก็อยู่กลางทุ่งนาแล้วแหละตอนนี้กลางทุ่งเลย นะกลางทุ่งนะครับท่ามกลางข้าวที่สวยงามสองฝั่งซ้ายขวานะครับนะ มาเป็นนาลุงและนาผมก็ ติด คูนาติดกันแหละนะครับก็เดินอยู่บนทุ่งนา <laughs> ตอนนี้ ว่าจะปิดคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับในคลิปต่อไปนะครับใครที่สนับสนุนครูวุฒิก็ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับ นี่ไอเนี่ยคนจำกัดมันทิ้งซะนี่ข้าวนกเขาเห็นไหม เป็นดอกอีกแล้วหางดอกเออเอา แค่นี้แหละได้เจอกันใครติดตามและรับชมให้ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ร่ำรวยสุขภาพ จิตสุขภาพใจสุขภาพกายแข็งแรงนะครับ อยู่กันไปเรื่อยๆนะครับมีความสุขทั้ง การทำงานมีความสุขทั้งวันหยุดมีความสุขตลอดชีวิตนะครับที่เราอยู่บนโลกมนุษย์แห่งนี้นะครับนะ ผู้จัดให้ฟรีตายคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปครับ ว้าว โอ้ ทำกลางทุ่งนา